แกให้ผมทำอะไรกว้างแก
เริ่มส่องกล้องละ
14081ครับ
โอเค
ปรากฏว่าแนวเขตที่จะแบ่งในวันนี้นะครับมันจะอยู่บนแนว เส้นตรงกลางซึ่งมันเคยแบ่งมาแล้ว มันเส้นแบ่งตรงกลางเนี่ย เขาไม่ได้แบ่งตามคันนาเขาตีตรงหัวท้ายเลย นะครับเพราะฉะนั้นแนวเขต ฝั่งเนี้ยมันจะแก้ไม่ได้แล้วมันเพราะมันเป็นการ แบ่งจากเจ้าของที่ดินเป็นผู้แบ่งเองนะครับว่า แบ่งในขณะนั้นเขาต้องการแบ่ง หัวท้ายให้ตรงกัน นะครับอันนี้เป็นเจตนาตั้งแต่ต้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปปรับตามคันนาได้แล้วแต่วันนี้คันนามันก็จะเว้าเข้ามาฝั่งนี้ เว้าเข้ามาฝั่งนี้ ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับเขตโฉนด ครับแต่ถ้าเป็นรอบๆนี่นะครับนิดๆหน่อยๆก็แก้ไขได้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นแปลงตรงกลางนี่แก้ไม่ได้แล้วเพราะว่า เดิมทีเจตนารมณ์ของเขาก็คือ เขาต้องการแบ่งเป็นเส้นตรง คืออย่างนี้ ตอนที่ตาแบ่งคราวที่แล้วอ่ะ เราเป็นแปลงใหญ่นี่เนาะ ตาแกแบ่งตรงกลาง ตอนแบ่งไงแกไม่ได้ใช้คันนาแกยิงหัวท้ายเลย ใช่แกแบ่งหัวท้ายเลยซึ่งไม่เกี่ยวกับคันนา ซึ่งที่ถูกต้องเมื่อแบ่งเสร็จแล้วเราต้องมาปั้นคันนาใหม่ให้มันถูกต้องตามแนวตามแดนเนาะแต่ว่าเราเป็นพี่น้องกันไงมันก็ไม่ต้องปั้นใหม่ก็อยู่ตามคันนาเดิม ปัญหาเกิดขึ้นตอนที่ซื้อขายให้กับคนนอก คนนอกเขาต้องเอาตามโฉนดเขาไม่ได้เอาตามคันนา ทีนี้เวลาเรามาปักเขตตามโฉนดมันก็ลงไปในนาเพราะว่าคันนามันเบี้ยวเบี้ยวไปเบี้ยวเบี้ยวมาถูกไหม ที่ผมทำนี่หมายความว่า ขวางนี้ก็เนื้อที่เท่าเดิมเขตตามเดิมอันนี้ก็เขตตามเดิมผมไม่ได้แก้อะไร
ไปเยอะเลย
ฮัลโหล
จ้า
คืออย่างนี้แนวเขตของที่ดินแปลงนี้เมื่อก่อนที่เราแบ่งกันไว้เนาะเป็นเราแบ่งตรงกลางไว้เนาะจ้าทีนี้แนวเขตตรงกลางอ่ะถ้าเราเห็นโฉนดอ่ะเขาลากเส้นตรงหัวท้ายเลยเนาะที่แบ่งระหว่าง10ไร่กับ13ไร่เนี่ยครับ ทีนี้ปรากฏว่า พอเรามารังวัดเนาะคันนาน่ะมันไม่ได้เป็นไปตามแนวที่เราแบ่งกันเอาพี่มาดูให้หน่อยเดี๋ยวเวลาช่างกลับไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นปัญหากันอีก หรือถ้ามองไม่เห็นก็ให้ตานาไปยืนเลยอันนี้เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ ให้ใครไปยืนคนหนึ่ง ตามาด้วยกันยาย เชิญจ้า นี่คราวที่แล้วนะเรารังวัดไว้เมื่อปี 2543 นะ วัดไว้นานแล้วแหละ นะอันเนี้ย ข้อมูลที่ช่างคนเก่าเขารังวัดไว้ เดิมทีเนี่ย ที่ดินเราเป็นแปลงใหญ่เนาะมัน24ไร่ แล้วเรามาแบ่งเป็น2แปลงฝั่งนี้ได้10ไร่2งาน69วา
จ้ะ
ฝั่งนี้ได้13ไร่2งาน45วา
จ้ะ
45วา รวมเป็นแล้ว24ไร่เนาะ
จ้ะ
ทีเนี้ย มันเป็นนาของเราเองเนาะไม่ได้เกี่ยวกับข้างเคียงตอนที่เราแบ่งอะเราก็แบ่งหัวท้ายตรงอย่างนี้เลย ตรงเป็นไม้บรรทัดเลย
จ้ะ จ้ะ
ทีนี้วันนี้ผมก็ต้องมาดึงแนวดึงระยะมาตามโฉนด ดึงระยะมาตามโฉนดมันจะมีระยะบอกหมดเลย45 เมตรนี่เห็นไหมมันจะมีระยะบอกหมดเลย เราก็ดึงเช็คตามโฉนดเนาะ
จ้ะ
ให้ทั้งสองแปลงได้เนื้อที่ครบทั้งสองแปลง
จ้ะ
ปรากฏว่า จุดเนี้ยมันก็คือจุดนี้
จ้ะ
จุดหัว เราดึงมามันก็คือจุดข้างบน
อืมจ้ะ
อยู่ริบๆโน่นแต่ปรากฏว่าคันนาน่ะมันไม่ตรงตามแนวนี้เลย
จ้ะไม่ตรง
คันนามันเว้าเข้ามานี่
จ้ะมันโค้ง
ทีนี้ตาเนี่ยแกก็เกรงใจเราแกก็หวังดี
เกรงใจเลยนี่วิจอมกันเนี่ย
ตาก็บอกว่า ช่างถ้างั้นผมมาปักบนคันนาได้ไหมเดี๋ยวจะล้ำที่น้อง
ที่ นั่นแหละ
ผมบอกว่าไม่ได้ถ้ามาปักบนคันนาเนี่ย ทำให้ผิดโฉนดทั้งสองใบนี้ผิดเพี้ยนหมดเลยเพราะเดิมทีเขารังวัดไว้ตรงเนี่ย
จ้ะ
พี่ลองเล็งให้มันทับกันนะธงตรงกลางแล้วก็คนไกลๆโน่นที่เราวัดนะเราให้โฉนดทั้งสองแปลงได้ครบทั้งสองแปลงไม่มีใครล้ำใคร
จ้ะ
แต่เพียงแต่ว่ามันฝืนความรู้สึกว่า ทำไมคันนามันเข้ามาในนาฉัน ใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่จะตกใจว่าทำไมไปปักหลักในนาพี่ตั้งเยอะ
จ้ะ
ทีนี้
เจ้าของเขาก็พูดว่างั้นแหละว่าไม่นาไม่เสมอ
ถ้าไม่เข้าใจกันนะ มันจะหาว่า มีการลุกล้ำกัน
จ้ะ
ก็เลยให้มาดูเข้าใจแล้วเนาะไปอธิบายแฟนได้ไหม
จ้ะ
หรือไม่ต้องอธิบาย
<laughs> จะให้คนอื่นอธิบาย
ทำไมอ่ะแกไม่ฟังแฟน
แกไม่ฟัง
ไม่ฟังไม่กระเบิดหัวตะทีอ่ะ
<laughs>
แล้วมัน
อันนี้พูดเหมือนแต่ก่อนนะว่าเขาวัดแต่ก่อนนะเขา
ตอนที่แบ่งกันคราวที่แล้วเนี่ย
จ้ะ
เนื้อที่ไม่เห็นเท่ากันเลย
นั่นแหละ ก็24 ไร่ทำไมไม่ได้เท่ากันล่ะ
ก็
อย่างนั้นเลย
ช่างคนที่วัดเขาอาจจะไม่ได้ดูให้
จ้ะเขาไม่ได้วัดกลางเขาวัดแต่ข้างข้าง
จริงๆเนี่ย
จริงๆจ้ะ
มันทำได้หมดแล้วให้เท่ากันก็ได้ เอาเดี๋ยวรอผู้ใหญ่เป็นพยานให้นิดนึง
จ้ะนั่นน่ะ
ผู้ใหญ่หวัดดีครับ ผู้ใหญ่รบกวนอีกนิดนึง เดี๋ยวลูกบ้านจะทะเลาะกัน นี่ ไปตามมาดูหมดละ ชาวบ้านอ่ะเขายังฝังใจอยู่ว่าจะเอาตามคันนาได้ไหม ผมบอกว่าถ้าผมทำได้นะผมทำให้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้เพราะว่า
ครับใช่
มันถ้าเอาตามคันนาโฉนด
อืมมันก็ไม่ผิดเพี้ยนกัน
มันจะผิดเพี้ย นหมดเลยไอ้ฝั่งถ้าเอาตามคันนาไอ้นี่ก็ปาไป12
ครับ
ไร่อันนี้ปาไป11 ไร่เลย
ครับ
มันไม่ได้ไงทั้งสองแปลงเนี่ยเนื้อที่เหมือนเดิม ได้เท่าเดิมไม่มีใครล้ำใคร
ครับ
เพียงแต่เป็นประเด็นคือคันนามันไม่ตรงแดนเท่านั้นเอง
ครับให้มัน
ตาอ้าวเดี๋ยว ฟังก่อนฟังก่อน คืออย่างนี้เอาเดี๋ยวเอาข้อมูลมาให้ดูเดี๋ยวดูด้วยกันเดี๋ยวดูด้วยกันเดี๋ยวดูด้วย
แต่ก่อนผมวัดนะผมเอาคันนาผมไม่ได้วัดนะ ผมเอาคันนา
เดี๋ยว
ผมไม่เอาวัดอย่างนี้ ก็ได้เงยแต่ขมาวัวนะขมาวัวรับแต่สิลังใบจะนอพออยู่ติด
ใช่
แล้วมันจะเอายังไงอีกอ่ะ
ดูให้แต่ทั้งโฉนดทั้งสองใบเนื้อที่ตามนี้ตามโฉนดเดิมให้มันครบไม่ให้ใครล้ำใคร ทีนี้ปรากฏว่าแนวเขตเส้นตรงเนี่ยมันไม่ตรงกับคันนาเพราะว่า
แล้ว
เลยต้องตามพี่มาดูไง
แล้วมันได้ละคนละกี่ไร่เอา
ได้เท่าเดิมของเราก็ยัง10
ของคนนี้เอา
ไร่2 งาน69อยู่เหมือนเดิม
แล้วทางนี้กี่ไร่
ก็13 ไร่2 งาน 45
เอาแล้วได้เกินไปถึง3 ไร่ล่ะ
เอานี่
จะเกินจาก3 ไร่เอา
อันนี้สมัยก่อน20 ปีแล้ว
รู้แล้วสมัยก่อนผมรู้แล้วแต่ทำไมต้องล้ำมานี่อีก10 ไร่กับ3 ไร่อะ ทำไมไม่วัดไป3 ไร่ให้คนนี้ไปเลย
เอานี่มัน 20 มัน
เอามันจริงอ่ะ10 ไร่ครับพ่อแม่ให้มา10
นั่น
ไร่กับ13 ไร่อ่ะ
โอ้แกยังติดใจแกยังติดใจคราวที่แล้ว
ผมรู้ แต่ก่อนอ่ะผมบอกกรมที่ดินไม่ต้องวัดให้เอากันนาผมให้พี่ชายเกิน3 ไร่แล้ว แล้วมันดันมาตั้ง10 ไร่ยังไง
คืออันนั้นมันผ่านมาแล้วเนาะ
ก็รู้แล้วมันผ่านไปแล้วแต่ มันเกินผมตั้ง3 ไร่แล้วนะ
ก็
เอ้า
ไม่รู้สิก็ต้องขอกันแหละถ้าอย่างนั้นยังไงล่ะก็
ไม่รู้ยังไงเอา ได้ผมพูดแล้ว
ไอเรานี่ทำได้หมดแหละแล้วแต่ทางเราคุยกัน
เอ้าผมบอกว่า13ไงเกินไป3 ไร่แล้วอันนี้10 ไร่กว่าเอา
พูดยากนี่ก็เอาตาม
ไม่ยากหรอก
ไปได้ไหม
เอาตามกันนานี่เลย ก็ผมแบ่งกันอย่างนั้นแล้วให้พี่เกิน3 ไร่แล้ว
ถ้าจะเอาตามคันนาก็ต้องแบ่งอีกแปลงหนึ่ง
เอากันนาเลยเอากันนาเลย
ก็ต้องแบ่งอีกแปลงหนึ่งถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ก็นั่นแล้วเอากันนาไปเลย
มันต้องเฉือนโฉนดแปลงนี้
ก็รู้แล้วแต่ผมเอาอย่างนั้นดีกว่าเอาเหมือนแต่ก่อนเลย
มันต้องเฉือนโฉนดเรามาให้เขานะถ้าอย่างนั้นอ่ะเราจะตัดให้เขาไหมอ่ะทีนี้มันจะกลายเป็นว่า
นั่นแหละมันเรื่องจริงอ่ะ
ตัดไป
ผมให้ไปแล้ว13 กับ 10อ่ะ
ผมอุตส่าห์ยอม
ยอมไปเลย
บอกแบ่งพี่น้องไป
ยอม ตัดโฉนดแล้วต้องมาโอนให้เขาด้วยนะ
ตามนี้ ตามกันนาเลยเอาตามกันนาเลย
ตัดโฉนดแล้วต้องมาโอนให้เขาด้วยนะต้องเสียค่าโอนด้วยนะเพราะว่ามันเหมือนกับแบ่งโอนขายเลยแบบนี้เหมือนกับแบ่งให้พี่เนี่ย
นั่นเลยเอา นั่นแหละก็ผมให้ตั้ง3 ไร่แล้วนะ
แล้วโอน
เอา
ตรงไหนอีกไปนู่นอีกนี่
เราให้เราเป็น
ไม่ถ้าจะแบ่งตามคณะผมก็ทำให้ได้แต่ต้องแบ่งอีกแปลงหนึ่ง
มาดิ
เราจะแบ่งคืนให้เขาไหมล่ะ เพราะฉะนั้นของพี่4 ไร่ผมก็ต้องขยับไปอีกไม่งั้นมันก็ไม่ได้4 ไร่ ตรงนี้เนี่ยมันได้เท่าโฉนดพี่แล้วแหละแต่ว่าถ้าพี่จะเอาตามคณามันจะเข้ามันในโฉนดแปลงนี้ผมก็เลยจะให้พี่เนี่ยเขาเฉือนโฉนดอันนี้โอนมาให้พี่เลย เนี่ยแกก็โอเคอยู่นะเขาแกไม่ได้มีปัญหาอะไรแสดงว่าเราพี่น้องคุยกัน
ก็ไม่มีปัญหาเพราะแกก็ได้มากกว่าผมแล้ว
ไปทางนั้นปักหลักตามคันนาแล้วก็เฉือนตัดส่วนนี้ให้เขาไป
แต่ผม
แล้วก็ของยายก็ขยับของแกได้4 ไร่
เลยครับ
เดี๋ยวผมตัดให้เลย
ลากกันนาเลย
ไป
เอากันเลย
มืดก็มืดไป ถือว่าแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านไป
ลากกันนาเลย
อ้าว
เอาเลยครับ
ปัญหาจบนะ
โอเค
ปัญหาจบปัญหาจบ
โอเคนะครับจบ
ในกดไลค์หน่อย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 
กดยังไงกดกับพี่สาวกดกับพี่สาว จะไม่มีอะไรก็
เดี๋ยวแก้ให้
ครับ
นี่มีปัญหามาตั้ง20 ปีนะนี่วันนี้ผมแก้ให้แล้ว
พี่มันนุ่มเนี่ยตัวแก่
พี่สบายใจเนาะ
ฮะ
โอเคโอเค นั่งเฝ้าคันนาเนี่ยไป
ครับครับครับ
นั่งเฝ้าแล้วไม่ต้องไปไหน
มันหนาวมาจากอาบน้ำมันนี่ลงน้ำมา
เดี๋ยวค่อยอาบเดี๋ยวค่อยอาบ
ไม่ลงจากน้ำมา
นั่งเฝ้าเลย
ผมซื้อมา